ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวด วันเสาร์เนาะเสาร์ที่สิบเอ็ด ตุลาคมหกแปดเนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สิบตุลาคมนะครับสูตรที่ ลุงตั่นให้ไปนี่ก็ ถือว่ามา ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ท่านที่นำไป เป็นตัววิ่งตัวรูดเนี่ยคงโชคดีกันนะครับ ตัวเลขที่มาเนาะล่างเนี่ยศูนย์นะครับศูนย์มาที่ หลักสิบนะครับ ส่วนบนเนี่ย แปดมาหลักสิบเหมือนกันเนาะ ส่วนเก้ามาหลักร้อยเนาะบังเอิญเนี่ย ตำแหน่งจะไปที่หลักร้อยเนาะถ้า ลงมาที่หลักหน่วยหลักสิบก็คงจะเข้ากับชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางเนาะ ก็เลยได้เฉพาะ กลุ่มที่นำไปใช้ในการ เป็นตัววิ่งหรือตัวรูดนะครับ ก็ หลายท่านคงโชคดีเนาะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเอ็ดตุลาคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP เนาะ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรนะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขเนาะที่เราคุ้นเคยกันมานานหลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่ใช้มานี่ก็คือยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบเลยเนาะ ส่วนการวิเคราะห์หาผลลัพธ์ก็เหมือนกันนะครับยังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับตำแหน่งเดิมนะครับที่เอามา หาผลบวกเนาะ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ในแต่ละงวดเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเดินตามปกตินะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ยังเดินนะครับ สายวิ่งสายรูดเนี่ยคงทราบดีนะครับ งวดวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ สามตัวบน VIP ก็คือ เก้า แปด สี่เนาะ ส่วนสองตัวล่างจะเป็นศูนย์ ห้านะครับ อ่าอันนี้ก็คือผลของ ฮานอย VIP งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวที่มาเนาะขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตัวที่มาจะเป็น ล่างเนี่ยนะครับล่างนี่ศูนย์มาเนาะ ศูนย์มาที่หลักสิบนะครับ ส่วนบน บนนี่ก็ แปด แปดมาหลักสิบเหมือนกันนะครับ เก้ามาหลักร้อยเนาะ ก็บังเอิญเนาะอยู่ ถ้ามาหลัก หน่วยกับหลักสิบนี่ก็คงจะเข้าสองตัวเนาะคือลุงตั่นวาง เก้าแปดไว้อยู่นะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับก็จะได้เฉพาะ ท่านที่นำไปวิ่งหรือไปรูดนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางเนาะงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ สามนะครับ ให้สามเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้เนาะแถวที่หนึ่งหรือว่าแถวข้างบนนะครับ วิเคราะห์ได้สองเนาะ แล้วก็แถวที่สอง ข้างล่างนี้เนาะ วิเคราะห์ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์นะครับไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ สอง สองแล้วก็สามนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งเนาะ แถวที่สองเนาะข้างล่างนี้นะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ จากการสังเกตนะครับก็ มีตัวเลขที่เหมือนกันอีกแล้วนะครับก็คือหนึ่งกับสองเนาะจะมีทั้ง แถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะ ส่งผลต่อการ จับชุดสองตัวด้วยเนาะก็จะ ได้กลุ่มตัวเลขที่ลดลงนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวด วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับก็จะมี หนึ่งเนาะ มีหนึ่งมีสองแล้วก็สามนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวเนาะ ชุดสองตัวก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี
ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเนาะ ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสอง แล้วก็ สองสามนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น กลุ่มตัวเลขเนาะ ที่ได้จากการวิเคราะห์จาก ผลลัพธ์ในตารางเนาะทั้งแถวที่หนึ่งและก็แถวที่สองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจะเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการนำเสนอเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับ หรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับยังเป็นเหมือน เดิมเนาะที่ที่เคยใช้มาหลายๆงวดเนาะ รวมถึงหลักการในการหาผลลัพธ์ก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางนะครับ ในแต่ละงวดเนี่ย ก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับ ท่านที่ เป็นสายวิ่งสายรูดเนาะก็คง โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่เนาะส่วนชุดสองตัวที่ให้ไปก็ มาบ่อยเหมือนกันเนาะแต่เว้น งวดสองงวดเราเข้ามานะครับ ก็ถือว่า สูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ